มันลุ่นครับยังอยู่บ่โอ้ยังอยู่อยู่ครับ โอเคครับผมโอ้โหตัวนี้ครับ โอ้โหบนท้องมันครับไล่สวยงามเลยครับผม มันมันตัวนี้ครับโอ้โหใหญ่กว่าฝ่ามือผมเลยครับพี่น้องตัวนี้ นี่ครับพี่น้องมันมันครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับที่เข้ามาเบิ่งคลิปจากช่องสามสองครับพี่น้อง มาครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันนะผมอยู่ที่อ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรครับผม ลำนี้ก็มา เป็นโอ้ในหลายๆรอบแล้วครับผมในระดับรอบสองอาทิตย์ครับผม มื้อนี้ก็เมื่อคืนนี่ฝนตกอย่างหนักครับพี่น้องตกเมื่อคืนครับผมก็นอนอยู่ในเต็นท์นี่แหละครับโอ้ เปียกเมียกขนาดครับเมื่อคืนนี้ แต่ว่าปลากินยามคืนครับมารอบนี้มาเบิ่งผลงานกันช่วงกลางคืนกันครับผม โอ้นี่ครับปลานิล เพิ่งปลาตัวปลานิลพี่น้องโอ้โหตัวใหญ่ครับมื้อนี้ เป็นปลานิลไซส์สวยๆทั้งนั้นเลยครับผม กะเมื่อคืนนี่ก็ได้มาประมาณสี่หางห้าหางครับผม อ่าพี่น้องมื้อนี้ก็ช่วงนี้ก็เป็นเดี๋ยวนี้ก็เจ็ดโมงกว่าๆครับผม นี่ก็มีเวลาตกกันฮอดค่ำหมดแล้วครับมื้อนี้ก่อนที่กลับ ปลานิลไซส์สวยก็ว่าน้ำนี่สีค่อนข้างเปลี่ยนครับมื้อนี้น้ำค่อนข้างสีแดงครับ นี่ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มานํกันสี่คนครับกับพันต่ำกับพันวสุคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้พันสอบ่ได้มาน้ำหมู่ครับมื้อนี้พันสอเพิ่นติดภารกิจครับติดงาน วันหยุดบ่ได้หยุดน้ำหมู่ครับมีงานวันหยุด บรรยากาศก็ค่อนข้างดีเลยครับพี่น้องมื้อนี้ เมื่อคืนนี้ฝนตกค่อนข้างหนักแต่ยามมื้อเช้ามานี่ก็เป็นนี่แหละครับเป็น ฟ้าฟ้าก็เป็นขี้ฝ้าหลายๆครับแต่ว่าบ่น่าจะตกครับผม นี่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องมื้อนี้ก็จะมากับเหยื่อเซียนผสมสูตรหนึ่งนะครับผมสำหรับตกปลานิลครับพี่น้อง เนื้อเหยื่อก็ค่อนข้างละเอียดครับผม อันนี้นี่ ผสมไปแล้วครับแต่เป็นมันจะเป็นสีเหลืองๆอย่างนั้นนะครับพี่น้องเพราะว่าผมผสมห้ำขัวสีเหลืองๆเข้าไปน้ำครับผม สีเลยเปลี่ยนจากนี้อย่างหน่อย อ่ะครับพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวมาลุ้นใจกันนะพี่น้องวันนี้จะมีผลงานบ่ครับเดี๋ยวมาติดตามรับชมไปนำกันครับยามเว้นกับยามคืนนี่สิคือกันบ่ครับตอนยามคืนนี่ค่อนข้างกินค่อนข้างโตใหญ่เลยครับผม ยามเว้นนี่จะเป็นยังไงครับตอนนี้ผมก็ลงเหยื่อไปแล้วสามขั้นครับ ลงตั้งแต่เมื่อคืนนี่ครับพี่น้องเมื่อคืนทั้งฝนตกฝนหยังก็เลยไม่ค่อยได้ตกครับ ตกฮอดประมาณตีหนึ่งก็นอนเลยครับผมฝนตกแห้ง อ่าครับพี่น้องมาเบิ่งมาลุ้นใจกันครับช่วงเช้าๆนี่ ผลงานจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวมาติดตามรับชมไปนำกันเลยครับผม นี่ครับพันตำกับพันมาสู่กับยูงสิแหละครับเบิ่งกลางตากเต้นนะครับเดี๋ยวมันยังพี่น้องเต้นตีลังกาอยู่
น้ำ
เมื่อคืนนี่อยู่บ่ได้ครับ
น้ำท่วมจะขึ้น
นี่ครับ ทำมื้อเช้ามากตัวหนึ่งครับโอ้โหเป็นปลาตะเพียนใส่สวยๆเลยครับมื้อนี้ตอนเช้าครับ
มาประสบภัยครับ
มันๆครับพี่น้อง โอ้โห
น้ำท่วมเต็นท์เลยตากเต็นท์จน
เบิ่งสภาพครับ สภาพเต้นสภาพ หงายท้องปังหั่งครับแต่เอ้าเป็นกองมือวะนี่ นี่ครับพี่น้อง มันๆครับผม
ปล่อยไปเลย
อันนี้เกี้ยวใส่เดือนครับพี่น้องเต็มปาก <laughs> อย่าสดไม่อดตายครับ
น้ำ
มันๆครับ ปลาบูมากตัวหนึ่งครับผมโอ้โห เอาโอ้ย
ลายตัวเตะ
ปลานั่นตัวนั้นน่ะ
ทิ้ง
ปลาปลาหลาดพี่น้องปลาหลาดปลากระทิงครับ <laughs> โอ้โหตัวใหญ่ครับผมตัวนี้
เอา
หลายปกติ
ลายตัวเตะลายตัวเตะ
ใส่เดือนเป็นผลครับ <laughs> มันมันครับพี่น้อง อ่าครับเป็นปลากระทิงครับผม ปลาหลาดบ้านเฮาเนี่ยนะครับพี่น้อง ครับใส่งามๆครับผม มันมันครับ
บวกคืนเบ็ดนะ
น่าจะกลืนครับ <laughs> เดี๋ยวกินค่อนข้างลึกแล้วครับทรงนี้
เรียบร้อย เบ็ดใจด้วย
มันมันครับพี่น้อง
โอ้ย บ่อยู่ก็ดึง ตายตัวเตะอีกแล้ว
นี่เลย เดี๋ยวผมเอาถูกผ้าก่อน
ว่าคักๆเกิดทิ่มไว้ข้างปลาผักบุ้งน่ะแม่นคัก
เบิ่งครับพี่น้อง โอ้โหเบิ่งท้องมันครับ
เออ
ไล่สวยงามเลยครับผม
คีมอยู่ไส
มันมันครับพี่พุ่นละ
เอาคีมมัน
ตรงนี้ใส่คีบโอ้ยยังไม่ได้ตัดปุตินี่ ลึกมาก
เห็น เห็น
เห็นบ่
เห็นเห็นน่ะนะ เดี๋ยวเอาผ้าจับจังมัน
อ่าเห็นหน่อยนึงบูดเห็นเบียดซื้อเพีย
เออนั่นแหละ
เบียดซื้อข้างมันอยู่ครับพี่น้อง มันมันครับผม
ลายตัวตี
มาอีกตัวหนึ่งครับปลานิ่นใส่สวยๆครับ มันครับพี่น้อง นี่ครับผม ใส่ปลานิ่นมือนี้นี่ค่อนข้างใส่สวยเลยครับ มันมันครับผม อ้าวหอดไม้มือนี่
หอดไม้หอดไม้
โอ้ ต้นตะไคร้เอง นี่ครับผม ปลานิ่นใส่สวยๆครับ นี่ครับผม ทุ่น ตกลงไปเตือนบุครับ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกทีหนึ่ง ตกลงมาครับเดี๋ยว มาลุ้นครับยังอยู่บ่ โอ้ยังอยู่อยู่ครับ โอ้ยังอยู่อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่ตัวนี้ ไปครับ เอาปลานิ่นปลานิ่น ตัวนี้ตามอยู่ครับ ต้องลากขึ้นครับอย่ายานมันหลุดครับ โอเคครับผมโอ้โหตัวนี้ครับ อยู่ครับผม มันมันครับมันมันมาตัวหนึ่งครับผม นี่ครับพี่น้อง ปลานิ่นใส่สวยๆครับผมมันมันครับ โอ้กินแบบเหนียวเลยครับตัวนี้ นี่ครับพี่น้องมันมันครับ ครับพี่น้อง หาข้าวเที่ยงกันครับผมบัดนี้ เดี๋ยวปลานี่นะครับขึ้นไป ย่างกินกับส้มตำครับ เมนูที่เราคุ้นเคย โอ้ นี่ครับผมเราเลือกไปย่างก็ไปต้มเลยครับ อ้าวปลานิ่นใส่สวยครับมันนี้
สวยงามเลย
เอาตัวไหนดิ เลือกเลย
ใสสวย
นี่ครับโอ้ปลานิ่นเป็นตัวแม่งามๆครับ นี่พี่น้อง บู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  ไล่ตัวเตะไล่ตัวเตะ <laughs> นี่ครับอยากกินปลาบูครับพี่น้องต้มก็จะแซ่บพี่น้อง ปลานิ่นนิน
ตุยบ่
ตายตายเอาไปเลยตายตัวนั้น นี่นี่นี่ตะเพียนตะเพียน นี่นิ่นตัวหนึ่งตะ เอาเอา นี่ครับ
ยี่บ่เบิดเด็ดนะ
อืม นั่นแหละนั่นแหละนั่นหน่อยหนึ่งไหม อีนั่นแหละ <laughs> ดันโล <laughs> นี่ครับพี่น้องอาหารเที่ยงครับผม
เอาอีกบ่พอแล้ว
เอาโตก็ได้ง่ายๆโตก็ได้ปลานิ่นต้ม
ต้มบ่
เอาไว้ต้มมันง่ายๆมันสดๆ
ไม่ได้ต้มบ่แม่นบ่
เอาท่านก็สู้ต้มบ่
บ่ไม่ได้อ้างอย่างเดียว
เอาบ่ต้มเอาสิอย่างเดียวพอแล้วสิ
อืม
<laughs> นี่ครับผมมาครับพี่น้อง นี่ครับ นี่เอาไปปิ้งนี่น้ำส้มตำกันครับผม ปลาบูปลานิ่นปลาตะเพียนครับ มาครับพี่น้อง
เอา
ส้มตำ
ใส่บักขาม
บักขามพี่น้องสมบักขามครับผม ลองชิมเบิ่งครับ นี่ครับผม
ก็ได้อยู่
อืมได้อยู่พี่น้องได้อยู่ แซ่บนัวครับแซ่บนัวครับ
โอ้ยตายครับ
มาครับพี่น้องบ้านนี้ เรียบร้อยครับผม ปลาย่างส้มตำบักขามอ่อนครับมื้อนี้
เอาให้สองหัวเลยมัน
<laughs> นี่ครับพี่น้อง ปลาตะเพียนย่างหอมครับบังครับ
อืม ตำบักหุ่ง มันเปื่อยเลย
ปลาบูครับ มามาครับพี่น้องกินข้าวเที่ยงน้ำกันครับผมกินข้าวเที่ยงแล้วก็เดี๋ยว จะพักกันนี่เก็บเบ็ดเก็บหยังแล้วครับกันเลยครับผม โอ้หนึ่งข้าวแล้วฮ้อนๆครับ
ผู้ใด
บรรยากาศนี่สุดยอดครับมื้อนี้
แกเลย
ลมเย็นวีวี
ไปขายรหัสไม่ได้หรอก
มีการนึง
นี่ครับพี่น้องกำลังจะกินข้าวพอดีครับ มาแล้วครับผมปลาอย่างครับไปลุ้นกันครับผม โอ้ตะเพียนตะเพียนโอ้ใหญ่เติบอยู่ครับ อู้ อุ้ย นี่ครับพี่น้อง มามันหมานครับโอ้ยปลาตะเพียนใส่เลยครับพี่น้องมันหมานครับ เอา
หัวไทยยกขึ้นรถ
โอ้ปักแน่นอยู่นั่น <laughs> นี่ครับพี่น้องมันหมานครับ ก่อนที่กินข้าวครับ
แต่กระดิ่งพูด
ลิงกันล่วงน้ำครับ อ๋อ หาครับพี่น้องเดี๋ยวกินข้าวเที่ยงครับผมบัดนี้ ตอนนี้ก็บ่ายสองแล้วครับตัวที่เรากินแล้วครับพี่น้อง มาครับพี่น้องกินข้าวเที่ยงน้ำกันครับผม นี่ก็ นี่นะครับปิ้งปลากันสดๆครับ ครับตำบักหุ่งครับผม นะครับพี่น้องบัดนี้
ปลาสลายวะ
เอ้าปลาอยู่คือผมบอก
โดด
ปลาเงี้ยบ้าเลยกูนะ
โอ้ย โดดเลยค่ะ เป็ดหาย หนักไหม ได้แล้วหนึ่งได้หนึ่งช็อตแล้วคอนเทนต์นะเป็นโดด เดี๋ยวจะเสียบไม้เดี๋ยวนี้แล้ว
เพี้ยน
โอ้เอาใส่กระชังเลย
มันจะไปเสียบไม้บ่ ตัวใหญ่โพดบ่ นี่ครับพี่น้องปลาตะเพียนใส่กำลังสวยเลยครับดึงเบ็ดสะพุ่งเลยครับตกใจมากครับพี่น้องหันมาอีกทีหนึ่งนี่เบ็ดสีฟ้าอยู่ครับ <laughs> มันมันครับผม โอ้โหมากแล้วครับผม ตะกร้อตาไคร้ครับตัวนี้พี่น้อง เฮ้ยตะไคร้ไก่เสียวได้ครับมันนี้ นี่ครับโอ้โหปวดตั้งแต่ละบัน นี่ครับผมใส่งามครับพี่น้องมันๆครับ ว้าว
ทางแตก
มันเลยครับพี่น้อง นี่ครับ
มันติดแข็งอ่ะ
ปลานิ่นอีกตัวหนึ่งครับผม นี่ครับพี่น้องมันๆครับผม ตอนนี้นั่นน่ะก็กำลังลังกลับกันแล้วครับพี่น้อง วันนี้นี่โอ้วันนี้ตัวนี้ตัวใหญ่ครับครับพี่น้อง แห่งที่กลับบ้านแห่งปลามาทำงานช่วงแรกครับ <laughs> มันมาครับพี่น้องนี่โอ้โหมีแต่ปลาใส่แบบ ใส่แบบงามๆมาครับพี่น้องวันนี้ เมื่อตัวนี้ครับโอ้โหใหญ่กว่าฝ่ามือผมเลยครับพี่น้องตัวนี้เบิ่งครับผมมันมันครับ
ปลากินแรงอีหลี
มันครับผม อ่าครับพี่น้องก่อนที่เก็บเบ็ดครับผมมาอีกตัวหนึ่งครับเป็นปลานิ่นใส่กำลังสวยครับผม มันหมานครับ นี่ครับพี่น้องปลานิ่นนี่เขามักเข้าช่วงคนที่กำลังที่กลับบ้านเด้ครับพี่น้องอยู่ช่วง <laughs> ครับพี่น้องมันหมานครับผมตอนนี้ก็เวลาสี่โมงแรงแล้วครับเดี๋ยวเก็บไปเตรียมงานกันเดี๋ยวมาสรุปผลงานกันครับผม มันหมานครับผม
ไม่หนึ่งไม่หนึ่ง
<laughs> วัดประสุวาขออีกใหม่หนึ่งบ่นะครับ ตีเลยตีลงเลย <laughs> มันมันครับผม เอาครับพี่น้องสี่โมงแรงครับผม มาที่ สรุปผลงานกันครับผลงานตกปลาอำลาอ่างลำเชียงไกรครับผม เบิ่งครับผลงานมื้อนี้ เป็นปลานิ่นเนาะใส่ไม่ได้ใส่สวยครับมื้อนี้พี่น้องโอ้ครับ โอเคแล้วครับผม มาลำเชียงไกรมื้อนี้ ถือว่าโอ้โหปลานิ่นมีแต่ใส่งามครับพี่น้อง เบิ่งครับผม ปลานิ่นใส่สวยๆครับมื้อนี้ โอ้ เฮียสินอกกลับเลยครับผม เพี้ยน ถือว่า ว่าผิดหวังครับพี่น้องมื้อนี้เบิ่งใส่มันครับผม มันหมานครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องสองถุงนี้ไงครับผม นี่ครับผมปลามื้อนี้ครับ ล่างกระชังเรียบร้อยครับพี่น้องเอาปลาใส่ ถังน้ำแข็งเรียบร้อยครับผม นี่ครับพี่น้องสภาพไม้ช่วงสี่โมงแรงครับผม น้ำก็ คุ้นๆจังหน่อยครับ แต่ว่าน้ำมันขึ้นท่วมก้อนหินเนี่ยครับผมมาช่วงลงหมู่บ้านนี่ก้อนหินเห็นเป็นก้อนเลยครับ แต่เมื่อวันนี้น้ำขึ้นเต็มครับผม ฝนกำลังจะมาครับผม อ่าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในทีมงานสามสองหาอยากหากินให้เป็นกำลังใจคลิปต่อไปเด้อครับสวัสดีครับ